พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ
คุณพีสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณพีค่ะคุณพีอายุเท่าไหร่คะ
อายุ22ค่ะพี่
สอง
22โอเควันนี้มีเรื่องอะไรครับพี่คะ
รู้สึกผิดที่ด่าแม่ของแฟนค่ะ แต่ว่าเขาก็สมควรโดนด่าค่ะพี่
เขาไปทำอะไรให้
รู้สึกผิดแต่ก็สมควร
คือ ใช่ค่ะ
โอเคอ่ะ
คือผมคบกับแฟนมา8 ปีกว่าแล้วค่ะพี่บ้านแฟนกับบ้านรับรู้ทุกอย่างค่ะก็ได้หมดแม่แฟนคือดูแลหนูดีมากทุกเช้าทุกเย็นหนูไม่เคยทำบ้านข้าวไม่ต้องหุงจานไม่ต้องล้างแต่เป็นคนทำหมดทุกอย่างค่ะพี่และคราวนี้บ้านเริ่มมีปัญหาเรื่องแกเริ่มขอเงินบ่อยขึ้นขอเงินถี่ขึ้นขอเงินแฟนนะครับพี่คือเราตกลงกันแล้วว่าจะให้แม่เป็นรายเดือนจะไม่มีเงินยิบย่อยทั้งแม่เขาทั้งแม่หนูแต่แม่เขาชอบขอเงินยิบย่อย
ให้เป็นเงินเดือนไปจบอย่างนี้
แม่ ใช่ค่ะพี่แต่เขาชอบขอยิบย่อยแบบให้สั่งของให้บ้างแล้วจ่ายเงินให้แม่ด้วยนะแต่เงินเดือนเราเงินเดือนเต็มอ่ะพี่อย่างเงี้ยแล้วพอหนูเริ่มพูดให้แฟนหนูฟังแล้วเขาก็รับรู้เขาก็เริ่มจะบ่นหนูให้ลูกเขาฟังนั่นนี่โน่นนี่นั่นค่ะพี่และเรื่องมาบานปลายช่วงเดือนตุลาปีที่แล้วค่ะคือหนูน้อยใจแฟนหนูหนูเลยโพสต์ตัดพ้อลงเฟซแล้วแม่เขาอะก็แคปโพสต์ที่หนูโพสต์น้อยใจแฟนหนูอะมาให้แฟนหนูดูแล้วก็บ่นหนูในเฟซแฟนหนูโพสต์ทำไมนักหนานั่นนี่โน่นอย่างเงี้ยพี่
อืมอืมอืม
หนูก็เลยทักไปบอกแม่แกว่าแม่หนูน้อยใจแฟนหนูหนูก็คือโพสต์หน้าเฟซหนูและทีลูกสะใภ้คนโตแม่โพสต์ว่าแม่นู่นนั่นนั่นแม่ไปด่าเขาบ้างนะเขาก็เลยเริ่มขึ้นค่ะพี่เขาบอกว่าสะใภ้อยู่ส่วนสะใภ้ฉันไม่เคยยุ่งกับเธอเธออย่ามายุ่งกับฉันและคราวนี้ก็ทักไปด่าหนูในเฟซแฟนหนูสารพัดเลยว่าหนูเป็นกระเทยไม่ดีอย่างนี้งั้นสูบเลือดสูบเนื้อ
อืม
อยู่กับลูกเขาไม่มีอะไรดีขึ้นผู้หญิงดีๆไม่ได้แย่กระเทยดีๆหาใหม่ได้อย่าไปคบกับมันนั่นนี่โน่น
อืม
หนูก็เลยสวดสารพัดสัตว์ไปให้แกฟังทุกอย่างแล้วคราวนี้พอแฟนรู้แฟนก็โกรธหนูครับพี่ทะเลาะกัน1 วันเขากลับไปหาแม่เขาไปหาวันเดียวครับพี่หนูก็เลยโทรถามเขาว่าสรุปจะยังไงจะเลิกใช่ไหมเขาไม่เลิกเขาแอบหนีจากบ้านแม่เขามาหาหนูแล้วพอแม่เขาจับได้แม่เขาก็สาปส่งเขาทุกอย่างเลยพี่แล้วก็โพสต์แซะอยู่ตลอดแต่ว่าในช่วงต้นปีครับพี่แฟนหนูแบบเหมือนเขาอยากคุยกับแม่เขาแบบเวลาหลานเขาทักมาเขาก็ไม่กล้าตอบหนูอยู่พี่หนูก็เลยรู้สึกผิดนิดนึงที่ไปว่าแม่เขาให้เขาปิดใจกันอย่างนั้นนะพี่
คือสรุปว่าแฟนคุณพีเลือกคุณพีถูกไหม
ใช่ค่ะ
แล้วเขาด่าแม่ตัวเองด้วยไหม
เขาบอกว่าก็ผิดทั้งสองฝ่ายอย่างเงี้ยพี่
แต่ไม่ถึงขนาดที่ว่าตั้งป้อมโพสต์ด่าแม่ไม่ถึงขนาดนั้นถูกปะ
หนูไปตั้งป้อมโพสต์ด่าเขาแต่เขาว่าทั้งครอบครัวเลยค่ะมารุมด่าหนู
ไม่แล้วตัวผู้ชายตัวแฟนเราอ่ะ
ตัวผู้ชายอ่ะเขามีไหม
เขารักและเคารพแม่เขาไหม
รักและเคารพค่ะพี่
โอเค
อ่า
แต่ว่าเขาก็เลือกที่จะเข้าข้างพี
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมแล้วก็กลายเป็นว่าพีก็รู้สึกผิดที่ทำให้แม่ลูกเขาแตกกันว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะพี่
แต่เหมือนว่าการทะเลาะกันไม่ได้มาจากเรื่องเงินนะมาจากความ
อืม
ใช่
หยุมหยิมส่วนตัวที่
อืม
เขาเห็นว่าเราไม่เหมาะสมไปโพสต์เราก็รู้สึกว่าอันนี้เรื่องส่วนตัวจะมายุ่งทำไมแล้วก็ลามไปเรื่องอื่น
ใช่ครับพี่
ซึ่งทุกอย่างเวลาด่ากันเนี่ยด่าผ่านโซเชียลใช่ไหมเป็นการโพสต์
แต่ว่า ไม่ค่ะพี่เพิ่งมาครั้งนี้ค่ะ
ที่เราโทรไปด่า
ที่โพสต์
ด่า
อ๋อโพสต์ด่า
ใช่ไม่ด่าพี่แค่แบบแค่โพสต์ว่าอะไรอะไรก็เมียเป็นผัวภาษาอะไรหนูโพสต์แค่เนี้ยพี่
ที่เขาแคปไปอะนะ
ใช่ค่ะพี่หนูโพสต์ลงแค่นี้เลย
อ๋อพี่เพิ่งมาเห็นตอนที่หนูด่าแม่เขาอะ
เออตอนที่เริ่มด่าทอกันแล้วเนี่ย
ด่าว่าอีแก่อีควายนั่นน่ะเออเราด่าเขายังไง
เออ
โพสต์
ใช่ค่ะอัดคลิปด่าในแชทเลยค่ะพี่
อัดคลิปด่าในแชท
อัดคลิปแล้วส่งไลน์ใช่ไหม
อัดคลิปเสียงส่งไปในเฟซแม่เขาอะค่ะ
ใน DM
โอเคจะเป็นแม่เขาคนเดียวที่ได้รู้ว่าหนูอัดคลิปด่าในแพลตฟอร์มนี้
ใช่ค่ะ
ใน
อ่ะ
แม่เขา
Messenger ก็คืออัดเสียงด่าว่างั้นเถอะ
เออ
ใช่ค่ะ
แล้วแม่เขาใช้วิธีอะไรด่าเราฮะ
เขาใช้พี่ชายของแฟนหนูมาด่าแล้วก็สะใภ้คนโตมาด่า
เขาใช้ทำ เขาใช้ทั้ง
อืม
เขาก็ด่าเอง
บ้าน
ส่ง
ด้วย
มาใน DM เหมือนกันไหม
ใช่ค่ะพี่
รุมด่ากันก็คือด่ากันอยู่ใน Messenger นั่นน่ะ
ซึ่งก่อนหน้านี้ไม่มีการด่ากันเพราะหนูบอกว่าแม่เขาก็ดูแลหนูอย่างดี
ใช่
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 ใช่ค่ะ
เออ
จุดเปลี่ยนก็คือมีข้อความที่พีน้อยใจแฟนนั่นแหละ
ค่ะพี่
อันนั้นคือจุดเปลี่ยนของเรื่องราวทั้งหมดเลยใช่ปะ
ใช่ค่ะพี่แค่หนูโพสต์แค่นั้น
โอ้เออ
อ่าแต่เดี๋ยวพี่ย้อนก่อนการที่เขาเอาเงินของลูกชายเขาเนี่ย
อืม
เงินลูกเขาอย่างเดียวใช่ไหมไม่เกี่ยวกับเงินเรา
เงินหาร่วมกันค่ะพี่
โอเคเงินรวมแล้วพีก็มีการไปพูดเรื่องนี้ว่าเออไม่อยากถูกไหมเพราะเราตกลงกันแล้วตั้งแต่ตอนต้น
อืม ไม่อยากให้เบิร์ดหยุมหยิม
ใช่ค่ะ
ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งด้วย
ก็คือพีครับไม่พอใจเขาเบื้องต้น
เรื่องเงิน
เรื่องเงิน
แล้ว เขาก็อาจจะไม่พอใจที่พีมายุ่งเรื่องนี้
มายุ่งหลังจากนั้นก็เลยเป็นสงคราม
อืม
คุณพีด่าเขาตอนตุลาใช่ไหมคะหรือว่าเพิ่งเกิดขึ้น
ตุลาเลยค่ะ
เข้าใจผิดหรือเปล่ามีพีมีพูดถึงลูกสะใภ้คนก่อน
ใช่ค่ะพี่คือสะใภ้คนโตเขาอะ
โต
อ๋อคนโต
โพสต์ด่าเขาหนักกว่าหนูเลยค่ะใช่
โอเคโอเค นึกว่าเป็นแบบแฟนก่อนหน้าพีโอเคเป็นลูกสะใภ้คนโตโอเค
ไม่ คนโต คือรู้สึกผิดมาจนถึงตอนนี้แสดงว่าตอนเนี้ยไม่ได้ด่าอะไรกันแล้วแต่ว่าแค่รู้สึกแย่ว่าที่เคยทำไป
ใช่ หนูไม่ได้ด่าแล้วค่ะมีแต่ทางเขายังแซะอยู่อะไรประมาณนี้ค่ะพี่
โพสต์แซะอะไรอย่างเงี้ย
แล้วหนูรู้สึกผิดไหมที่หนูเริ่มต้นไปด่าแม่เขาอะ
ไม่ค่ะพี่เขาด่าหนูแรงมากหนูไม่รู้สึกผิดอันนั้นนะ
ใครด่าใครก่อนเอาดีๆ
เขาว่าหนูก่อนค่ะพี่ว่าหนูอีกระเทยงั้นงั้นนี่โน่นนะพี่
อืม
แสดงว่าเขาเป็นคนเริ่มต้นการด่าก่อนเอาว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะพี่ใช่
อ่ะคำถามวันนี้ถามว่าอะไรคะ
คือหนูควรทำยังไงถ้าแฟนหนูแบบโทรไปคุยกับแม่เขาหนูควรจะคุยด้วยไหมหรือแบบยื่นหน้าไปกล้องนิดนึงหรือขอโทษอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ต้องยุ่งกับเขาไปเลยอย่างเงี้ยพี่
สถานการณ์ตอนนี้คือล่าสุดอะนะสถานการณ์คือเขาก็ยังด่าหนูอยู่คุณแม่เขาก็ยังไม่ญาติดีด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะแต่กับแฟนหนูก็ไม่ได้คุยนะคะ
กับแฟนหนูเขาหมายถึงว่ายังไงนะกับแฟนหนู
แม่เขาก็ไม่ได้คุยกับลูกชายเขา
ใช่ค่ะพี่
อ๋อเพราะเขาโกรธเรื่องที่ลูกชายหนีมาอยู่กับนี่
เออ
ตึงๆกันอยู่
ตึงๆอยู่
ตึงๆกันอยู่
แล้วแฟนเรามีพูดไหมว่าต้องทำยังไงต่อไป
เขาก็บอกว่าต่างคนต่างหนูค่ะพี่
ต่าง
ต่างคนต่าง
อะไรนะ
คนต่างอยู่
อยู่อ๋อเขาพูดแล้วว่าต่างคนต่างอยู่
ต่างคนต่างอยู่
ตอนนี้ความสัมพันธ์คือกับแม่เนี่ยแค่ส่งเงินใช่ไหมหรือเขาก็ต้องมาหามาอยู่ด้วยมาอะไร
ยังต้องเจอหน้ากันอยู่ไหม
เขาไม่
เออ
อ๋อนี่คือ
อ๋อก็หยุดแล้ว
ใช่ค่ะหยุดทุกอย่างไม่ส่งเงินให้
แปลว่าแฟนเราก็ตัดเลยเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
โหแรงเหมือนกันนะ
แต่ ใจอยากจะทักไปหลานเขาแต่เขาก็ไม่อยากทักไปไม่กล้าทักไปอย่างเงี้ยพี่หนูก็เลยรู้สึกผิดตรงนี้แหละ
เออทำให้แม่ลูกเขาขาดกันนะเนาะ
ใช่ค่ะ
คือใจแฟนเราก็อยากจะทักแม่เขาไปใช่ไหม
ใช่ค่ะพี่เขายังแอบส่องเฟซแม่เขาหรืออะไรประมาณเนี้ยพี่
ส่องเฟซแม่ตัว้เอ
โอ ตายแล
ง้
ว
เขาก็รักหนูมากนะ8 ปีคบกันตั้งแต่14เหรอ
ใช่ค่ะ
โอ
ผมแต่หัวโปกเลย
้ตาย ตั้งแต่หัวโปก
ตอนนี้หัวเป็นไงยาว
ยังโปกอยู่
ใช่ค่ะ
หัวปูดค่ะโดนแม่ผัวตีค่ะ
โดนแม่ผัวตีอ้าวแล้ววันนี้ถ้าจะให้ถามพวกเราสามคนสักหนึ่งคำถามเนี่ยพี่จะถามว่าอะไรอ่ะ
หนูควรจะให้แฟนติดต่อกับแม่ดีไหมหรือไม่ต้องติดต่อแล้วหรือแบบจะทำยังไงอะพี่คะ
ใจหนูอยากยังไงใจ
ความรู้สึกหนูแบบ
อ่าใจใจอ่ะถ้าเลือกได้อ่ะ
หนูอยากยังไง ใจ หนูอยากตัดหรือว่าใจหนูก็อยากให้แฟนได้คุยกับแม่
ใจ ไม่อยากให้แฟนได้คุยแต่ว่าไม่อยากให้ครอบครัวเขาทางนู้นมายุ่งกับหนูเลยอย่างเงี้ยพี่
แล้วเขายุ่งยังไงตอนนี้
ยังมาด่า
เขา
แล้วทำไมไม่บล็อกอ่ะ
ญาติญาติมาด่าอยู่
หนูบล็อกพี่แต่ว่าหนูชอบเอาโทรศัพท์แฟนมาส่อง
อ่า
เอ๊ะ
แล้วเรื่องเงินล่ะพีมองยังไงถ้าสมมติ
เขายังมาเอาเพิ่ม
เออยัง
ไม่ใช่ก้อนเดียวอยู่รายเดือน
เรายังอยากที่จะให้เงินเดือนแม่เขาอยู่ไหมหรือว่าแยกกันเลย
อันนั้นหนูก็จะแยกเลยค่ะพี่ถ้าเป็นเรื่องเงินเพราะว่าหนูไม่อยากให้แล้ว
อยากให้ละให้ดูแลกันเองแต่ว่า
ใช่
แยกกระเป๋าใคร
ยังอยากให้คุยกันอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะพี่
อืมยากเหลือเกินนะ
แยกกระเป๋าใครกับมันกระเป๋ามัน
เพราะว่าถ้ากลับไปก็น่าจะต้องดูแลเขาเหมือนเดิม
ก็น่าจะต้องดูแล
ถูกไหมล่ะ
อ่า
แต่ว่าลูกอาจจะมีความสุขในการดูแลแม่ก็ได้
นึกออก
เพราะถ้าเขายัง
ก็นั่นไง
แต่ว่า
ส่องเฟซอยู่อ่ะ
แต่คุณพีก็บอกนี่เงินกูด้วย
นั่น
ก็แยกกันไง
แยกได้ไหมล่ะคุณพี
แยกกระเป๋าไง
แยกกระเป๋าได้ไหมพี่หรือว่าเป็นกิจการร่วมกัน
แยก แยกได้ค่ะพี่แต่ว่าเขาชอบเก็บไว้กับหนูมากกว่า
อืม
อ๋อเขาให้เราดูแลบริหารเงิน
ก็เราก็แยกอ่ะอันนี้ในส่วนของเธอ
เออ
คือแฟนหนูเคยมีคบกับสาวสองมาประมาณ2-3 คนค่ะพี่ทุกคนเลิกหมดเพราะเรื่องเงินค่ะพี่
เพราะอะไรนะคะ อ๋อ
ตั้งแต่ก่อนมีเพียเหรอตั้งแต่ก่อนอายุ14เหรอ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
โห
อ๋อเหรอตั้งแต่เด็กเลยเหรอ
แฟนหนูเคยมีคนรับเลี้ยงค่ะพี่เป็นสาวสองเหมือนกัน
ตั้งแต่เด็ก
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วก็เลิกรากันไปเพราะว่าเรื่องเงินเหรออ่าฮะ
เรื่องเงินจากทางแม่เขาที่บ้านเขาอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะพี่
โหก็แสดงว่าก็คือเรื่องมีแม่มีปัญหาเรื่องเงินมาประมาณปีนะ
จะ 20 ปีแล้วมั้งเนี่ยใช่
อืม
เออ
ไหม
ใช่ค่ะ
แฟนทำงานอะไรอ่ะ
แฟนหนูทำงานโรงงานค่ะ
แล้วเขาขอทีเยอะไหมแม่
รวมๆกับหลายบาทอยู่ค่ะพี่
เกินกำลังแฟนไหม
อืม
เกินอยู่ค่ะบางทีก็โทรมาขอรายวันรายวันอย่างเงี้ยพี่
แต่ตอนนี้แม่ก็ไม่โทรมาขอเลย
ไม่ค่ะแฟนหนูไม่คุยเลย
ส่วนพ่อแม่ฝั่งของพี่นี่ไม่ได้มีบทบาทอะไรกับเรื่องราวนี้เลยถูกไหม
อืมไม่มีเลยค่ะมีแต่ตอนที่พี่ชายเขาขู่ว่าจะมายิงยุงอะค่ะ
อะไรนะ
จะมายิงอะค่ะ
เดี๋ยว
จะมายิงใคร
ยิงหนูที่หนูไปด่าแม่เขาอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋
อื
แล้วพี่โดย
ม
อ
ศักยภาพพี่ชายเขาทำได้ไหมเขาเกเรหรือเขามีปืนไหมไม่ได้พูดไปอย่างนั้น
ไม่ได้ค่ะ หนูก็แค่หนูบอกได้แค่พูดแน่จริงก็มาสิหนูก็ท้าทายไป
อ๋อเราก็
เราก็ท้าทายอีก
พี่ก็สู้แหละ
ใช่ใช่วันนี้ก็เลยอยากรู้ว่าพี่ควรจะทำยังไงเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเคอ่ะถามใครก่อนคะ
ถามพี่เติ้ลก่อนนะ
อ่ะพี่เติ้ล
จริงๆแล้วว่าไอ้เรื่องที่เขากับแม่เขาอะเหมือนว่าแฟนหนูกับแม่เขาอะถ้าเป็นพี่นะแล้วพี่เห็นว่าเขา คิดถึงการมาคอยส่องเฟซอะไรเงี้ย
ส่องเฟซแม่ด้วยอืม
เออ พี่ก็คงบอกว่าก็กลับไปคุยกับแม่เถอะแต่ว่าพี่ก็จะบอกเขาว่าแต่ก็ต้องรู้นะว่าถ้ากลับไปกับแม่ไอ้ปัญหาเรื่องเงินเงินทองทองอ่ะมันก็จะกลับมาอีกซึ่งถ้ามันเป็นเงินเขาแล้วถ้าเขาอยากจะดูแลแม่เหมือนถ้าเขาแก้แต่พี่ก็จะบอกเขาแหละว่าจริงๆแล้วมันต้องถูกแก้ปัญหานะเรื่องเนี้ยคือคุณจะปล่อยให้แม่คุณมาขอเงินแบบเป็นรายวันอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้เพราะตัวคุณเองมันก็จะเอาตัวเองไม่รอดคือก็ต้องบอกเขาอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายถ้าเขาจัดการไม่ได้เขาจะต้องเป็นอย่างนี้ต่อไปมันก็จะไปที่พี่ถามพี่ว่าพี่จะแยกกระเป๋าไหมอ่ะ
ค่ะ
ซึ่งถ้าพี่จะแยกกระเป๋าพี่ว่ามันก็น่าจะช่วยพี่ได้ในระดับหนึ่งว่าอันมันก็เรื่องของเขาถ้าเขาไปจัดการโดยที่เขาไม่มาเบียดเบียนไม่ทำให้ไอคุณภาพชีวิตคู่เราอ่ะมันต้องลำบากอ่ะพี่ว่าก็ปล่อยเขา
ค่ะ
แต่หมายถึงว่าถ้าเอาเงินไปให้แม่หมดจนไม่มีเงินแล้วต้องมาขอยืมหยิบยืมเราอันนี้พี่ว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องแล้ว
ยืมค่ะพี่ให้ขนาดนั้นจริง
แต่ตอนนี้ไม่มีปัญหาแล้วถูกไหมล่ะเพราะว่าเขาไม่คุยกับแม่แล้วอะ
ๆใช่ค่ะพี่
ก็คือถ้าเขากลับไปอย่างนั้นมันก็คือเป็นปัญหาระหว่างเราแล้วอะทีเนี้ยว่าคุณไม่สามารถจัดการแบบว่าปัญหาของระหว่างการเงินระหว่างคุณกับแม่ได้อันนี้มันก็ต้องเป็นปัญหาอีก step หนึ่งแต่ว่าณตอนเนี้ยถ้าพีถามว่าเอายังไงเรื่องเขากับแม่ที่ทะเลาะกันพี่ว่าก็ให้เขาไปคุยกันพี่ก็คิดไว้แบบนั้นนะสำหรับพี่พี่ก็คงไม่อยากให้แบบแม่ลูกกันแล้วเขาต้องมาแบบตัดแม่ตัดลูกเพราะเรื่องของเราอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็จะรู้สึกไม่ดีแล้วก็คำถามที่พี่รู้สึกว่าที่พี่บอกว่าแล้วหนูจะไปขอโทษเขาดีไหมเรื่องที่หนูเคยด่าเขาถ้าสำหรับพี่นะถ้ามันทำให้พี่สบายใจไม่รู้สึกว่าแบบติดค้างอ่ะในมุมที่เราเป็นแบบสะใภ้บ้านเขาอ่ะพี่ว่าก็พูดได้ว่าหนูขอโทษวันนั้นหนูอาจจะคือพี่จะรู้สึกว่าขอโทษในเชิงว่าหนูใช้คำที่มันมันไม่เหมาะสมอ่ะคือเราไม่ได้ด่ากันด้วยตรรกะเหตุผลที่กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นอ่ะพี่นึกออกไหมแต่เราใช้อารมณ์ด่ากันอ่ะคือหนูขอโทษในตรงนั้นระหว่างนี้ก็พี่ว่าก็อยู่ของเรานี่แหละเพราะว่าถ้าเขาไม่มายุ่งอะไรกับเราเราก็ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับเขาอ่ะเราก็อยู่กับแฟนของเราเพราะว่าเราก็แยกกันมาอยู่แล้วอะถูกไหมล่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะพี่ ใช่ค่ะ
ก็ประมาณนี้สองคำตอบก็คือหนึ่งก็พี่ว่าก็ให้เขาไปคืนดีกับแม่ไม่มีปัญหาแต่ว่าเขาก็ต้องเคลียร์เรื่องเงินให้มันถูกต้องแล้วก็ส่วนเราพี่ว่าขอโทษได้ในฐานะที่เราเป็นลูกสะใภ้เพราะยังไงก็ตามเราก็ยังมีลูกเขาเป็นแฟนเป็นสามีเราอยู่
ค่ะ ค่ะ
ค่ะมาใครคนต่อไปคะ
พี่หอม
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 เหมือนพี่ต้นทุกอันเลยอ่ะ แต่ว่ายังไงดีอ่ะเรื่องแม่เขาอย่างเงี้ยมันก็ดีนะที่แม่เขาไม่มายุ่งอ่ะแต่ว่าเขาไม่ใช่แม่เราไงเราไปตัดสินไม่ได้เราต้องเรียกแฟนมาคุยว่าเธอจะเอายังไงก็อย่างที่เติ้ลบอกว่าถ้ากลับไปอ่ะก็จะมีปัญหาแบบนี้นะแม่เขาทำงานไหมอ่ะ
แม่เขาไม่ทำค่ะพี่หนูพูดได้ไหมหนูหมั่นหนูคิดถึงหน้าเขาไหมหนูแบบหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะใจเย็น
ู
พี่พี่พี่
ใจเย็นแหมไปก่อนพี่หนูพูดได้ไหมเนี่ยหลังประโยคเนี้ยมักจะมีคำแรงๆหลุดออกมาหลายทีแล้วเท่าที่พี่ดูรายการอื่น
เออ ไม่ต้องพูดดีกว่าลองฮึบซิพี่ลองฮึบ
อ๋อโอเคค่ะ
ๆเออเออเออ
ลองเมตตาดูเอาคำเมตตาใส่ไป จิตใจเราก่อน
อ่ะแล้วเราเล่ามา
เพราะว่าไม่ได้สนับสนุนให้แรงกับแม่ผัวนะไม่ว่าเขาจะดีจะชั่วเขาคือแม่ผัวเรา
ค่ะ
เราแรงกับบางคนได้เมื่อไหร่ก็ตามพีแรงกับเขาคนที่เจ็บไม่ใช่แม่ผัวคนเดียวเมื่อไหร่เรารักแฟนเราเขาได้รับผลกระทบเห็นใจคนกลางเยอะๆเมื่อไหร่ก็ตามที่รู้สึกโกรธหรืออะไรก็ตามเอาคำว่าเมตตาใส่ในจิตใจเราเลยเมตตาเขาเพราะตอนนี้ปัญหาคือแฟนเราคิดถึงแม่ฉะนั้นต้องคุยกับเขาว่า
มัน น่าจะคิดถึงหลานมากกว่าค่ะพี่
อ้าว
เพราะว่าเวลาหนูเห็นเวลาแม่มันอัพ story อย่างเงี้ยพี่มันไม่ค่อยเข้าไปดูแต่ว่าถ้ามีหลานเข้าไปถึงจะเข้าไปดูอะพี่
อ๋อหลานคือลูกพี่สาวถูกไหมเอ้
แต่ว่ามี
ลูกของพี่ชายหนู
ยลูกพี่ชายกับพี่สะใภ้
ใช่ค่ะ
แล้วกลับไปเยี่ยมได้ไหม
หลานหนูก็มีแอบส่งเงินไปบ้างนะคะพี่
แล้วเขาคุยกับพี่ชายกับพี่สาวไหม
ไม่ค่ะเขาไม่คุยเหมือนกัน
หลานเนาะเวลามันติดหลานมันก็คุยกับเขาเลยคือต้องคุยกับเขาอ่ะให้เขาเป็นคนตัดสินใจ
นึกออก
ค่ะพี่
ส่วนเราอ่ะในความรู้สึกพี่นะไม่ต้องยุ่งเพราะ
บ้านเขาอ่ะอืม
ค่ะ
ถ้าพี่รู้สึกว่าพี่เองก็เวลาพูดถึงแม่ผัวนึกถึงหน้าเราก็ขึ้นตลอดอ่ะฉะนั้นอยู่ในจุดที่ต่างคนต่างอยู่ดีกว่าแล้วแยกกระเป๋ากันแม่ไม่มีลูกชายเขาก็อยู่ได้นี่เรื่องเงินทองอ่ะอยากจะกลับไปหาเขาก็ให้คุยกับแฟนว่าแฟนอยากกลับไหมแล้วถ้าอยากกลับจริงๆเรื่องเงินก็คือพูดให้ชัดเจนเลยว่าเราให้เดือนเท่านี้ตอนนี้เราไม่มีนะก็แสดงตัวไปเลยว่าเราไม่มีเงินอ่ะพี่เผือกค่ะ
ใช่
ถามว่าจะทำยังไงสุดท้ายแม่ลูกอะนะคือเข้าใจต่อให้แม่เขาจะแบบมีเรื่องมีราวกับเราแค่ไหนก็ตามเนี่ยการที่ทำให้แม่ลูกเขาต้องไม่คุยกันเลยเนี่ยมันก็ต้องรู้สึกผิดอยู่แล้วแหละลึกๆอะเนาะแล้วพื้นฐานพีก็ดูไม่ใช่คน จิตใจแบบเลวร้ายอะไรอะคือถ้าเป็นคนปกติอะเกิดเรื่องราวแบบนี้ต่อให้ตีกันให้ตายอะนะแล้วเห็นว่าลูกชายต้องส่อง Facebook แม่อยู่เนี่ยยังไงก็น่าจะมีความรู้สึกแบบพีเกิดขึ้นได้แหละแต่ทีนี้มันยากนะสิ่งที่พีจะเลือกเนี่ยก็คือการที่ให้เขากลับไปคุยกับแม่แต่เรื่องเงินไม่อยากให้ช่วยแล้วเนี่ยมันดูโอ้โหเลือกทางนี้ก็ดูยากๆอ่ะยังไงกลับไปคุยกันก็เป็นไปได้สูงที่เขาก็ต้องกลับมาให้เงินเดือนแม่อีกจะมากจะน้อยจะให้เบิกหรือเปล่าอันเนี้ยมันก็คงจะมีอีกแน่ๆเพราะฉะนั้นก็เห็นด้วยกับเติ้ลที่บอกว่าโอเค กลับไปคุยกับแม่ไปก็คุยได้แหละที่พีถามว่าจะโผล่หน้าเข้าไปเวลาเขา FaceTime คุยกันจะขอโทษได้ไหมซึ่งไม่รู้นะว่าทำไปมันจะมีอะไรดีขึ้นหรือเปล่าแต่ในความเป็นพีอ่ะพี่ว่าถ้าจะทำแล้วอยากทำก็มันก็ไม่เสียหายนะคือถ้าเราโผล่หน้าเข้าไปแม่หนูขอโทษนะอะไรเงี้ยที่เคยด่าทอแม่แต่บางทีแม่ก็ควรโดนป่ะไม่รู้นะมันจะดีขึ้นไหมไม่รู้แต่ เชื่อว่าฝั่งของพีมันได้ปลดล็อกความอัดอั้นบางอย่างออกไปอ่ะการที่เราพูดจาไม่ดีกับผู้ใหญ่อะเนาะในความน่ารักของพีพี่ว่ามันจะทำให้ตัวพีอะยกภูเขาออกจากอกได้ลูกหนึ่งอะอย่างน้อยอะไรที่เรารู้สึกผิดเราได้ขอโทษหรือได้ ได้พูดออกไปอ่ะโอเคฝั่งเรามันจบละที่เหลือมันเป็นหน้าที่ของฝั่งเขาว่าเขาจะยกโทษเขาจะหายโกรธไหมเป็นสิทธิ์ของเขาสิทธิ์ของเราคือเราได้ทำให้ตัวเราเองสบายใจกับการได้ขอโทษพี่ว่าก็ทำได้ครับแต่ทีนี้ก็ต้องคุยกันเรื่องเงินกับแฟนให้ดีว่าเอาจริงๆเธอยังจะให้เงินเดือนแม่อยู่ไหมแต่ฉันไม่โอเคนะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็เพราะว่าเราให้นี่แหละมันก็เลยมีปัญหาอยู่ตลอดซึ่งถ้าเธอจะให้มันจะมีการแบ่งเอาเงินส่วนของเธอไหมหรือยังไงแล้วฉันก็ดูแลฝั่งบ้านของฉันต่างคนต่างดูแลบ้านตัวเองโดยไม่ทำให้เงินทองกลางเดือดร้อนอะไรเงี้ยไม่รู้ว่าเป็นไปได้หรือเปล่าไม่รู้นะโดยรวมพี่ยังรู้สึกว่าพีเป็นคนก็ยังมีความน่ารักอยู่นะต่อให้ด่ากันให้ตายยังไงอ่ะเนี่ยวันนี้พีก็ยังโทรมาด้วยความรู้สึกผิดอ่ะแล้วก็ยังมีใจที่อยากจะเอ๊ะแบบขอโทษเขาดีไหมอย่างเงี้ยก็ดีแล้วที่พีเป็นพีแบบเนี้ย
ค่ะพี่ ค่ะพี่
นะก็หวังว่าแม่ผัวลูกสะใภ้เคสนี้ก็จะกลับมาคืนดีกันได้แล้วกันนะอาจจะต้องใช้เวลาหน่อยแต่เชื่อว่าถ้าเราอ่อนลงแล้วก็ที่เหลือก็วัดใจฝั่งผู้ใหญ่เขาแหละว่าเขาจะยังไงกับเราต่อ
ค่ะพี่
นะขอให้คลี่คลายครับคุยกันได้ทุกรุ่นคุยกันได้ทุกเรื่องแล้วก็อย่าลืมอะไร
โอเคค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเรา
กดตรงไหน
ฮะต้องให้บอกอีกเหรอกดตรงนี้มั้งอ่ะไม่ใช่ มีอะไรให้กดก็ฝากกดหน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ